เอาละครับ อีกแล้วครับ ช่างก๊อฟบาดแผลที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ติดต่อพยาบาลบ่
เอาอีกแล้วครับ
อยู่ข้างบนแหม
เขานำอีกแล้วครับ
แอร์เป่าหัว
เดี๋ยวรอดูการทำความสะอาดและการปฐมพยาบาลนะครับ
แอร์เป่าหัวเนี่ย อาพันมึงอันแนวขุนหูอันถิ่มไปทั่วทีบ
เอาละครับปฐมพยาบาลโดย
เดี๋ยวบ่
นี่ละอันนี้ละปฐมพยาบาลโดย
โอ้เจ็บ
พยาบาลรัตนานะครับ อือหือ
เพียเพียเพียหาดเลย
อันนั้นอย่าพึ่งเหนียวมากนี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาถ้วยเอาถ้วย
มึงจนขาสั่นเนาะ
บ่มันมันจะเป็นทั้งซี่ละมันจะเป็นทั้งซี่ละ
ว่างไหน
ห่วยจนขาสั่นไหม
เอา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 นี่ห้องเอานี่ห้องอ่านี่เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
เป็นอย่างคู่ในน้ำให้ทำตาม
เออเพราะว่าพยาบาลพยาบาลไม่เป็นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวน้ำตาแตกเลย
มันคือว่าฝนประตูคืออีแสบ
มันสีฟดเอายางบกหุ้งมาใส่
แถบอีหลี
เอามาใส่ เอาฝามา
เจ้าเสื้อคอยหนีเอาไปเอายางบกหุ้งมาใส่
ใส่มันถือระดีอย่างของหุ้งตัว
ใส่แล้ว
เอาใส่ให้มันเป็นหนัง
เฮ้ยอย่ามาหาขวด
ฮะ
เอาใส่ให้มัน
มันเป็นการฆ่าเชื้อแผลสูตร
มันมีอันนี้แล้วแหม
ก็เอาใบบกหุ้งมาใส่
มีไอ้นี่บ่วะยาเหลืองไหมปอง
เอาก็เอายาเหลืองค่อยน่ะแม่เจ้าไปใส่
เออ
โอ้ยบอยา
ละ
ยาเหลืองหูเขาเจ้าใส่ตีไก่น่ะมันจังอันนั้น
เหลือง
มัน
ใส่แผลไหม
โอ้โหโอ้โหครับ มีแต่อุทาหรณ์นะครับ ช่างก๊อฟของเราครับ ถ้าเย็บก็ประมาณ
พริกเค็ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าประมาณสิบเข็มนะครับ ดูหน้าช่างก๊อฟครับ ยังยิ้มได้นะครับ ยังยิ้มละลื่นนะครับ ตีมึนนะครับ แต่พยาบาลรัตนาก็แซมแปะนะครับ
อย่างแซ่บแปะ
สุดยอด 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 เดี๋ยวเราจะมาติดตามในคลิปต่อไปนะครับ